สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาพูดคลิปเรื่องของคลื่นความโน้มถ่วงกันนะครับ ทุกคนก็จะคงจะแปลกใจนะว่าทำไมต้องมาพูดเกี่ยวเรื่องคลื่นความโน้มถ่วง ในเมื่อเราทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วว่ามันมีแรงโน้มถ่วงอยู่แล้วถูกไหมที่เรากระทำต่อเราเนี่ยกับโลกเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเกิดแรงโน้มถ่วง ซึ่งมันก็ปกติธรรมดาไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความโน้มถ่วงว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แรง แต่มันเป็นคลื่นนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะ ย้อนกลับไปถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นคลื่นแทนที่จะเป็นแรงโน้มถ่วงนะเราก็ต้องย้อนกลับไปถึงคนนี้ครับนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตัน ซึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยก็ตามที่เล่ามานะว่าไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลใช่ไหมแต่แล้วเห็นลูกแอปเปิลมันร่วงลงมา ก็เลยคิดว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ซึ่งปกติคนโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเห็นลูกแอปเปิลหล่นลงมา ก็คงคิดว่า เก็บกินใช่ไหม แต่ไม่ใช่เซอร์ไอแซคนิวตัน นิวตันก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันตกลงมา แอปเปิลมันต้องร่วงลงมานะ ทำไมมันไม่ลอยขึ้นหรือว่าไปทางนี้มันอะไรเป็นตัวกำหนดทิศทาง มันก็ทำให้ไอแซคนิวตันเราเริ่มคิดถึงแรงโน้มถ่วง ว่าเนี่ยมันมีแรงโน้มถ่วงต่อกันเพราะว่าโลกมีมวลสารขนาดใหญ่ แล้วก็แอปเปิลก็มีมวลสารของมันดังนั้นมวลสารต่อมวลสารเมื่อเจอกันเนี่ยมันก็จะเกิดแรงดึงดูดต่อกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่มีมวลสารเยอะก็จะมีแรงดึงดูดเยอะนะครับ โอเคนั่นก็คือทฤษฎีที่เราเอามาใช้ตลอดเวลาเลยแล้วมันก็สามารถอธิบายสุริยะจักรวาลอธิบายการเกิดของดวงดาวต่างๆเนี่ยว่าทำไมมันมีวงโคจรอย่างนี้อย่างนี้กันเนี่ยนะทำไมเราต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็เพราะมีแรงดึงดูดนี่แหละนะ แต่ว่า มันไม่เหมือนกับที่ ไอน์สไตน์คิดไอน์สไตน์เนี่ยเป็นเจ้าของทฤษฎีสัมพันธภาพที่มีชื่อเสียงมากถูกไหม ใครก็รู้จักซึ่งทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยก็ได้รับการพิสูจน์มาหลายหลายอย่างเลยว่าเป็นจริงตามนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงที่เดินทางเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงถูกไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไอน์สไตน์บอกไม่ใช่ แสงเดินทางเป็นเส้นโค้งก็ได้นะมันอยู่ที่ว่า ตอนช่วงที่มันผ่านอนุภาคอะไรที่มันมีมวลเยอะๆแสงมันก็จะถูกดึงดูดแล้วก็เกิดความโค้งได้เหมือนกันนะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นเรื่องว่าแสงเป็นได้ทั้งอนุภาคแล้วก็เป็นได้ทั้งคลื่นซึ่งมันก็ได้รับการพิสูจน์อีกแล้ว แต่มีอยู่ทฤษฎีอันหนึ่งที่ไอน์สไตน์บอกว่า ความโน้มถ่วงเนี่ยมันเป็นคลื่นนะมันไม่ได้เป็นแรงดึงดูดเหมือนอย่างที่นิวตันบอกนะเพราะนิวตันเนี่ย มันอธิบายทุกเรื่องของจักรวาลไม่ได้ แต่ว่าของไอน์สไตน์มันสามารถอธิบายได้ถ้าหากเป็นคลื่น แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะยอมรับมาเป็นร้อยปีแล้วก็ตามแต่เราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า มันมีคลื่นแรงโน้มถ่วงจริงอย่างที่ไอน์สไตน์พูดหรือ ซึ่งเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนักวิทยาศาสตร์ก็ประกาศว่าเนี่ยสามารถวัดได้แล้วนะคลื่นแรงโน้มถ่วงอ่ะมันมีจริงด้วย ในเมื่อมันมีจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ใช่ไหม นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกว่ามันเกิดหลุมดำขึ้นที่มันอยู่ห่างไกลจากโลกเนี่ยหลายล้านปีแสงมากเลย หลุมดำสองหลุมเนี่ยมันก็รวมตัวกันเนี่ยแล้วมันก็เลยเกิดคลื่นขึ้นมาคลื่นความโน้มถ่วงแล้วมันก็กระทบมาแล้วก็ส่งมาถึงโลกแล้วเราก็วัดคลื่นตัวนี้ได้ นั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าโอ้สิ่งที่ไอน์สไตน์ สร้างทฤษฎีนี้เอาไว้นะมันเป็นจริงนะคลื่นแรงโน้มถ่วงนี่มันมีจริงๆนะแสดงว่าการที่ มวลสารทั้งหลายมันเกิดแรงดึงดูดกันเนี่ยมันก็เป็นเพราะมีคลื่นนี่หมายความว่าเป็นทั้งอวกาศนะกับกาลเวลา มันหมายว่ามันเดินทางเหมือนกับแสงนี่แหละอย่างดวงอาทิตย์จากมาถึงโลกเนี่ยมันใช้เวลา8นาทีอันนี้เหมือนกันมันก็ใช้เวลาเดินทางซึ่งมันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะในเมื่อมันสอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างเงี้ยทฤษฎีนี้มันก็เลยสมบูรณ์แบบมันสามารถอธิบายได้ถึงการเกิดของสุริยะจักรวาลการเกิดของกาแล็กซี่การเกิดของเอกภพจักรภพต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะอธิบายได้ถึงการกำเนิดของมันเลยนะรวมทั้ง การกำเนิดของชีวิตของเราด้วยนะว่าที่มาของเราเรามาอย่างไรถูกไหม ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะไม่ว่าธรรมชาติเนี่ยหรือว่าวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้ายังไงก็ตามนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ได้ยอมรับจากการพิสูจน์นี้ก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะเพราะธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเมื่อมีการพิสูจน์มากเท่าไหร่ก็ตามนะไอน์สไตน์พิสูจน์มาเนี่ยมันก็ยิ่งสอดคล้องกับความเป็นจริงที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา สภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่จริงนะก็เหมือนกับ ทฤษฎีที่ว่าของไอน์สไตน์ไม่ว่านิวตันเนี่ยจะพินั่นมาแล้วก็อาจจะ ถูกทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยเปลี่ยนไปก็ตามแต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังยืนหยัดคงทนอยู่ตลอดเวลาเป็นจริงอยู่เสมอนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยนะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องคลื่นแรงโน้มถ่วงแล้วก็สุดท้ายด้วยเรื่องของสภาวะธรรมนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าคราวหน้าเนี่ยถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยผมจะนำมาเสนอใหม่อีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ